สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในค่ำคืนนี้มีศึกฟุตบอลที่น่าสนใจมา สอง คู่ที่ผมหยิบยกขึ้นมานะครับ โดยคู่แรกเนี่ยจะเป็นไอร์แลนด์เจอกับอังกฤษ ส่วนคู่ที่สอง เยอรมนีเจอกับฮังการีนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากคู่แรกกันก่อนนะครับ ไปที่ไอร์แลนด์เจอกับอังกฤษนะครับ บอลคู่นี้เคยเจอมาทั้งหมด สาม ครั้งหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรนะ เป็นอังกฤษชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปสองเกม เกมล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไปเมื่อสี่ปีที่แล้วนู่นเลยนะครับ เดือนพฤศจิกายนวันที่ สิบสาม สองพันยี่สิบ นะ อ่าส่วนฟอร์มของทั้งคู่ในช่วง ห้า เกมหลังสุดที่ผ่านมาเริ่มจากไอร์แลนด์ก่อน ในเกมล่าสุดแพ้โปรตุเกสไปเกมกระชับมิตรนะครับในวันที่ สิบสอง เดือนหกแพ้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ส่วนผลงานโดยรวมที่ผ่านมาชนะไปหนึ่งเกม เกมที่ชนะชาฮังการีเป็นเกมกระชับมิตรเช่นกัน ส่วนอังกฤษนะครับผลงานที่ผ่านมาในช่วง ห้า เกมเป็นบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาเนี่ยสามารถผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ แต่ก็แพ้กับทีมชาติสเปนไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับอังกฤษเนี่ยเป็นทีมที่มีผู้เล่นคุณภาพสูงมากมายเต็มทีมไปหมดเลยนะครับ ถ้าวัดกันตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยอังกฤษกินขาดอยู่แล้ว แต่ ด้วยระบบและแผนการเล่นของอังกฤษครับอันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ ก็ต่อให้ทีมจะดีขนาดไหนนะครับ แต่ว่าถ้าระบบไม่ดีทีมก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับทางฝั่งของอังกฤษเนี่ยก็จะมีเรียกตัว ผู้เล่นหน้าใหม่มาสองสองสามคนนะครับ แล้วก็คนที่ถอนตัวไปก็คือฟิลโฟเดนแล้วก็โคพาเมอร์เนี่ยที่ ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับทำให้ไม่สามารถลงเล่นให้กับทีมได้ แล้วก็ถอนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าเป้าวันนี้ครับเหมือนเดิมครับ กัปตันทีมฮาริเคนนะครับผมแล้วก็จะมีแจ็คเกริกกอร์ดอนซาก้านะครับแล้วก็จะมีดิแคนไรท์เมนูนะครับผมแล้วก็ แนวรับอ่ะจะมีเทรนอาโนนะครับ มาเกฮีอ่าแม็กควายนะครับผมแล้วก็ชิเวลนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเป็นพิกฟอร์ดนะอ่าจูดนะครับผมจูดก็เหมือนจะเจ็บนะครับ ไม่มีชื่อแน่นอนคือ อังกฤษชุดนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะขาดตัวไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ผมว่าเกมนี้ ถ้าอังกฤษเป็นต่อ ให้ชนะขาดถึงสองลูกขึ้นไปเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าไหวนะคือ รู้จากหลายๆเกมที่ผ่านมานะครับ อย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยฝรั่งเศสก็แพ้กับอิตาลีไปสกอร์เลย สามหนึ่ง นะครับคือขึ้นนำก่อนตั้งแต่ สิบสอง วินาทีนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็พลาดท่าแพ้นะครับ อ่าคนนี้ ผมว่า อังกฤษชนะแหละ แต่คงชนะไม่ขาดนะครับ ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้อย่างสูงเลยครับ ผมที่จะ อ่าสกอร์อาจจะ สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้ ผมขอ ลงไปที่ไอร์แลนด์ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเลือกคนแพ้ชนะก็มองว่าอังกฤษยังชนะได้นะครับสำหรับบอลคู่นี้ ส่วนคู่ที่สองนะครับเยอรมนีเจอฮังการีครับเยอรมันก็ขาดผู้เล่นไปสามคนนะครับก็คือคุณอาการที่เลือกที่จะแขวนสตั๊ดกับทีมชาติไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมี โทมัสมูลเลอร์ก็เลิกเล่นทีมชาติไปแล้วแล้วก็ผู้รักษาตัวอย่างเรนอยเออร์นะครับผมแต่ยังมีแฮสเตเกนครับที่เหนียวไม่แพ้กันนะครับ เยอรมันชุดนี้ค่อนข้างดูดีนะครับนะแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาผมว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับแต่ว่ามันเจอกับ งานหนักก็คือ เจอกับ สเปนนะครับที่แพ้ไปนะครับนะก็ไม่ไหวจริงสเปนชุดนี้มันดีจริงนะครับนะเยอรมันจะแพ้ก็ไม่แปลกนะครับ ผลงานโดยรวมที่ผ่านมาของเยอรมันผมว่ามันก็ถือว่าเป็นผลงานที่ หยิบจับต้องได้นะครับส่วนผลงานของ เดี๋ยวนะ เอาถูกแล้วส่วนผลงานของสกอตแลนด์นะครับสกอตแลนด์เนี่ยผลงานที่ผ่านมานะครับ ผมขออภัยผมผมดูผิดนะครับ ฮังการีนะครับโอ้โห อ่านชื่อผิดนะ ก็ฮังการีในช่วงห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับก็จะมียูโรสามเกมก็คือพวกเขาเนี่ยไปได้แค่รอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่ว่ารอบแบ่งกลุ่มเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้สามคะแนนผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับเกมนี้ชนะชาวสกอตแลนด์ไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนสองเกมที่แพ้เกมแรกแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์ไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็เกมที่สองแพ้เจ้าภาพอย่างเยอรมันไป สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนสองเกมให้หลังเป็นเกมกระชับมิตรนะชนะ อิสราเอลไป สามศูนย์ แล้วก็แพ้ไอซ์แลนด์ไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ในเกมต่อไปของทั้งคู่นะครับผมก็เดี๋ยว ทางฝั่งของ เยอรมันเนี่ยในเกมต่อไปวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับจะเจอกับเนเธอร์แลนด์แล้วก็ ทางฝั่งฮังการีนะครับผมจะเจอกับบอสเนียนะครับ เดี๋ยวดูว่าเกมนี้เนี่ยทีมไหนจะเก็บสามคะแนนไปได้ก่อนนะครับในเรื่องของ line up นะครับเยอรมันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง คือ อ่าโค้ชเนี่ยเป็นนาเกสมันนะครับแล้วผมค่อนข้างชอบนาเกสมันนะผมว่าเป็นกุนซือที่อายุน้อยแต่ว่า ประสบการณ์ค่อนข้างมากแล้วก็ วิธีการเล่นของเขาเนี่ยค่อนข้างดุดันนะครับ ก็เยอรมันก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรเป็นพิเศษครับนักเตะเนี่ยค่อนข้างฟิตสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ ถ้าวัดกันปอนด์ต่อปอนด์ครับพวกเขาดูเหนือกว่าทางฝั่งของฮังการีแน่นอนครับแต่ว่าการที่จะไม่มีดุกุลกันเนี่ย ผมว่ามันก็ อาจจะมีส่งผลนิดหน่อยนะครับในเรื่องของ เกมรุกนะครับเพราะว่ากุนโดกันก็มีความสำคัญกับทีมอย่างมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องมาดูในเรื่องของเรทก่อนนะครับผมว่าเปิดมาให้เยอรมันเนี่ยชนะเท่าไหร่นะครับ ถ้า ลูกครึ่งนะครับหรือ มากกว่านี้เนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงไปหน่อยนะครับ นะแต่ โอ้โหเยอรมันนะผมว่ามันค่อนข้างดุดันนะครับบอลของนาเกสมันนะครับอ่ะผมขอกัดฟันเชียวที่เยอรมันแล้วกันนะผมว่าชนะเกินสองลูกนะครับนะจัดไปที่เยอรมันนะผมสำหรับบอลคู่นี้ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับมาสรุปกันอีกทีนึงนะครับคู่แรกอังกฤษเจอกับ อ่าไอร์แลนด์นะครับบอลคู่นี้ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเลือกรองไปที่ ไอร์แลนด์ดีกว่านะครับผมว่าแพ้แต่คงแพ้ไม่ขาดนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับผมให้เยอรมันนะครับผมว่าผมว่าชนะขาดได้นะครับผมสำหรับบอลคู่นี้ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้หากเพื่อนๆชอบก็ตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับเน้นย้ำว่าเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเม้นมาติชมกันสามารถเม้นมาแสดงความคิดเห็นกันได้ผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ